ค่ะเรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะพวกเรานะคะกลุ่มสุดท้ายค่ะจะมานำเสนอเรื่องเด็กออทิสติกนะคะซึ่งมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งนางสาวปียาพรอึ้งวานิชค่ะ สองนางสาวกิติยาพรผาชัยภูมิค่ะและสามดิฉันนะคะนางสาวปวิธีพงศรีค่ะ ค่ะซึ่งรายงานของเรานะคะจะประกอบไปด้วยสี่บทนะคะก็จะมีบทที่หนึ่งนะคะกล่าวถึงความเป็นมานะคะและความสำคัญของปัญหานะคะวัตถุประสงค์ค่ะประโยชน์ที่ได้รับนะคะบทที่สองนะคะจะพูดถึง การทำความเข้าใจถึงอาการของเด็กออทิสติกนะคะสิ่งสำคัญในการวินิจฉัยโรคนะคะสาเหตุของการเกิดอาการค่ะบทที่สามนะคะจะพูดถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กนะคะก็จะมีการจัดให้เด็กอยู่ในชุมชนนะคะวิธีสอนเรื่องความรู้สึกค่ะ การเตรียมเด็กไปโรงเรียนนะคะและบทสุดท้ายนะคะบทที่สี่ค่ะการจัดการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกนะคะจะพูดถึงแนวทางในการปรับพฤติกรรมของเด็กออทิสติกนะคะแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะการแนวทางการการสอนนะคะการฟังการอ่านการพูดการเขียนนะคะซึ่งจะมีเนื้อหาและวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ เราจะมารู้จักกับโรคออทิสติกนะคะ เป็นโรคที่มีสาเหตุของการเกิดโรคโดยเฉพาะ พบความบกพร่องทางพฤติกรรม อารมณ์ การสื่อสาร การเข้าสังคม โดยเรานะคะจะแบ่งเด็กออทิสติกเป็นสามกลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกจะมีความสามารถต่ำกว่าเด็กปกติ การใช้ภาษาจะน้อยลงหรือแทบไม่มีเลย ไม่มีการตอบสนองทางด้านอารมณ์ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในทุกเรื่อง กลุ่มที่สอง พฤติกรรมที่เด็กออทิสติกแสดงออกมากกว่าปกติค่ะ มีการแสดงออกทางอารมณ์ที่รุนแรง ก้าวร้าว ไม่มีการสื่อสาร กลุ่มที่สาม คล้ายเด็กปกติ แต่จะมีการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า และมีการกระทำที่ซ้ำๆค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดทำรายงานเรื่องเด็กออทิสติกนะคะ เพื่อที่จะศึกษาพฤติกรรมของเด็กตั้งแต่แรกเกิดว่าโรคออทิสติกมีสาเหตุมาจากอะไร มีการป้องกันแบบไหนบ้าง และเมื่อเกิดกับลูกของเรา หรือเกิดกับเด็กที่อยู่ในความดูแลของเรา เราในฐานะที่เป็นครูปฐมวัย ไม่จำเป็นว่าจะต้องดูแลแต่เด็กปกติเท่านั้น แต่เราควรจะรู้จักวิธีการดูแลเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านนี้ด้วย เพราะในปัจจุบันโรคออทิสติกมีมากขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนพลเมืองที่เพิ่มขึ้น เมื่อเรามีความรู้ทางด้านนี้แล้ว ผู้ปกครองของเด็กก็จะไว้ใจเราว่าเราจะสามารถดูแลและปรับและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกเขาได้ค่ะ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ